สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ zomzamm Channel นะครับ Channel ที่รวบรวมวิธีการ ดี ไอ วาย การซ่อมแซมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านรอบตัวของทุกท่านนะครับ
คือแสงมันไม่ค่อยนี่เพราะว่า
สำหรับ อีพี นี้นะครับเราก็จะยังอยู่ที่
รอบที่แล้วที่หันจากตรงนู้นมา
การ ดี ไอ วาย เกี่ยวกับรถนะครับยานพาหนะประจำตัวของเราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ ดี ไอ วาย การขัดสีรถด้วยตัวเองไปแล้วในราคาประหยัดที่คุณทำได้นะครับวันนี้ครับอีกหนึ่งปัญหาที่ท่านจะเจอกับรถทุกคันที่มีอายุเกิน ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ตึ้งปัญหาไฟหน้าโคมไฟเหลือง นะครับโคมไฟเหลืองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ทัศนวิสัยการขับขี่ยามค่ำคืนเนี่ยไฟไม่สว่างแล้วนะครับที่สำคัญคือ เวลาขับไปรับสาวเวลาโคมไฟเหลืองๆมันไม่หล่อ นะฮะเดี๋ยวสาวมองแล้วว่าพี่โคมไฟเหลืองไม่ไปดีกว่านะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมา ดี ไอ วาย กันง่ายๆนะครับวิธีการง่ายมากๆสำหรับการขัดโคมไฟนะครับปกติแล้วท่านไปที่ร้านคาแคร์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทในการขัดสีโคมไฟที่เหลืองแบบนี้นะครับวันนี้ครับเราใช้งบประมาณเต็มที่เนี่ยนะครับผมตีให้ไม่เกินสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับโดยใช้ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับอุปกรณ์ของเรามีไม่เยอะนะครับง่ายๆมากครับผมให้ท่านเตรียมไว้ก่อนเลยนะฮะหนึ่งกระดาษกาวกาวหนังไก่นะครับสองกระดาษทรายและสามยาขัดหยาบนะครับในการที่ท่านจะมาทำการขัดสีโคมไฟเหลืองๆแบบนี้เดี๋ยวกล้องมาซูมอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ด้วยนะฮะทีมงานนะฮะว่าภาพ before after เป็นยังไงเราจะมาขัดโคมไฟรถคันนี้กันนะครับจากเหลืองๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะสามารถ กลับมาขาวใสสว่างได้อย่างไรนะครับในงบประมาณที่ผมบอกไม่เกินสองร้อยบาทเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนของการคืนชีพโคมไฟหน้าของเราให้กลับมาขาวใสกันอีกครั้งนะครับโดยที่เราจะใช้กระดาษกาวนะครับนี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับแปะให้รอบโคมไฟนะครับแปะตรงสีรถถามว่าแปะทำไมแปะเพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนที่เราใช้กระดาษทรายขัดเนี่ยนะครับเดี๋ยวกระดาษทรายเนี่ยมันจะไปโดนพื้นผิวของสีรถทำให้รถเนี่ยเป็นรอยได้นะครับผมนะขั้นตอนแรกนะครับเอากระดาษกาวแปะให้ทั่วนะครับแปะแล้วก็เก็บขอบให้มันเก็บส่วนของสีตัวรถให้หมดนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะนี่นะเราก็ใช้กระดาษทรายน้ำแบบนี้นะครับกระดาษทรายเรามาเข้าเรื่องกระดาษทรายกันก่อนกระดาษทรายก็จะมีกระดาษทรายขัดแห้งกับกระดาษทรายขัดน้ำนะครับสีเทาๆแบบนี้ครับเวลาท่านไปเลือกซื้อเองนะครับตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับก็แจ้งเขาว่ากระดาษทรายน้ำแล้วก็ดูพื้นผิวได้เป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับซึ่งความละเอียดที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเราจะใช้เบอร์ห้าร้อยนะครับเบอร์ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เบอร์ สองพัน นะครับตัวเลขยิ่งมากแปลว่ากระดาษทรายยิ่งละเอียดนะครับเราก็จะใช้จากตัวที่หยาบที่สุดก่อนเพื่อขัดคราบ ที่ฝังอยู่ด้านนอกออกไปก่อนนะครับใช้เบอร์ห้าร้อยก่อนนะครับแล้วก็จะต่อด้วยเบอร์ หนึ่งพัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยเบอร์ สองพัน นะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับซึ่งกระดาษทรายน้ำชื่อบอกอยู่แล้วในขณะที่ท่านขัดเนี่ยนะครับท่านจะต้องใช้น้ำนะครับท่านต้องใช้น้ำเนี่ยให้มันเปียกตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มขัดแล้วนะฮะอ่ะเรามาดูกันครับ นะฮะดูนะฮะว่าคราบเหลืองๆนะครับก็จะหลุดออกมาเลยนะครับเราตอนที่เราเริ่มขัดนะครับท่านจะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะต้องพอซูมเห็นไหมเจาะไปที่ไฟเลยคราบเหลืองๆเนี่ยนะครับที่เป็นชั้น layer ที่โคมไฟเข้ามาจากโรงงานเนี่ยเวลาเขาออกมาเนี่ยเขาจะมีการเคลือบไว้นะครับทีนี้เนี่ยพอเวลาผ่านไปนานๆหรือว่าเราตากแดดเยอะๆเนี่ย นะครับมันก็จะหมดสภาพแล้วมันก็จะเหลืองเป็นฝ้าๆเนี่ยนะฮะเราก็จะขัดคราบตรงนี้ออกนะครับ ชุบน้ำก็พรมน้ำไปเรื่อยๆนะครับขัดไปเรื่อยๆขัดเป็นแนวตรงๆนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยคราบเหลืองๆจะออกชัดมากนะครับ ตอนที่ท่านขัดเสร็จเนี่ยโคมไฟจะดูขุ่นๆไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกให้ว่าต้องทำยังไงนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับตอนนี้เราขัดก่อน เอาไอ้คราบสกปรกนี้ออกไปก่อน นะครับขัดไปเรื่อยๆนะฮะขัดไปให้หมด อ่าเนี่ยนี่เราเริ่มจากเบอร์ห้าร้อยนะครับที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยนะครับพอเราขัดไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าคราบเหลืองๆมันเริ่มออกหมดแล้วนะครับมันเริ่มพอขัดไปเนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีขาวๆขุ่นๆแล้วนะฮะอันนี้ก็คือคราบสกปรกเนี่ยมันออกไปหมดแล้วนะครับเริ่มที่จะไปถึงตัวชั้น พลาสติกของโคมไฟนะแล้วก็เลิกนะครับหยุดเพราะว่าอันนี้เป็นกระดาษทรายเบอร์หยาบเบอร์ห้าร้อยที่ผมบอกนะฮะเนี่ยเบอร์ห้าร้อยนะครับขัดเพื่อที่จะเอาคราบเหลืองๆออกไปให้หมดนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นเบอร์พันนะครับให้มันละเอียดขึ้นเพื่อเพื่อที่จะให้ร่องที่มันเกิดขึ้นจากกระดาษทรายเนี่ยมันเล็กลงละเอียดลงนะครับเพื่อที่จะให้มันเรียบเนียนที่สุดนะครับเราจะเปลี่ยนจากห้าร้อยเนี่ยเป็นเบอร์พันนะครับเมื่อสักครู่นี้ขัดห้าร้อยไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเบอร์พันนะครับเก็บรายละเอียดหลังจากที่ขัดคราบออกไปแล้วนะตอนนี้มันเริ่มขาวขุ่นแล้วนะฮะเราจะใช้เบอร์พันเนี่ยขัดให้เนื้อเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นก่อนที่จะลงยาขั้นสุดท้ายนะครับก็ขัดเหมือนเดิมนะครับใช้กระดาษทรายนะครับแล้วก็เอาฟองน้ำชุบน้ำนะครับคอยลูบให้น้ำมันหยดไปเรื่อยแล้วก็ขัดนะครับ นี่ก็จะขัดไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนแต่ละเบอร์เนี่ยเมื่อสักครู่ผมใช้เบอร์ห้าร้อยขัดเนี่ย ไม่ถึงสามนาทีนะครับขัดไปเรื่อยๆ นะครับตอนนี้เก็บเบอร์พันสังเกตเห็นนะฮะว่าตัวเนี่ย ตัว โคมเนี่ยมันจะเริ่มมีความละเอียดมีความเนียนมากขึ้นนะครับจากกระดาษทรายที่ละเอียดขึ้นนะครับตอนนี้เป็นเบอร์พันแล้วเดี๋ยวเราจะไปจบที่เบอร์สองพันนะครับ เอาละครับนี่นะฮะเราผ่านเบอร์พันไปแล้วเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าถ้าเราเอานิ้วลูบดูเนี่ยรู้สึกว่าโคมไฟเนี่ยมันเนียนเราแทบไม่รู้สึกแล้วนะเราจะแทบไม่รู้สึกแล้วนะต่อไปเราจะมาเก็บรายละเอียดสุดท้ายด้วยกระดาษทรายเบอร์สองพันนะครับซึ่งกระดาษทรายเบอร์สองพันเนี่ยจะยิ่งเพิ่มความละเอียดนะครับแล้วก็ขัดพวกรูที่เป็นรอยกระดาษทรายเนี่ยนะครับให้มันเนียนที่สุดนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับสามารถหาซื้อได้นะแต่จะหาซื้อยากนิดนึงนะอยากได้ละเอียดกว่า สองพัน ก็สามารถใช้ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะแต่อันนี้คือเอาที่มีซื้อหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปนะครับเราก็ใช้วิธีการขัดเหมือนเดิมนะครับเน้นย้ำอีกทีเวลาการขัดกระดาษทรายเนี่ยนะครับเวลาเราขัดเนี่ยอย่าขัดวนเป็นก้นหอยเหมือนเราขัดรถนะครับให้ขัดเป็นทางเดียวกันนะครับเนี่ยฮะขัดตรงๆแบบนี้ นะครับอันนี้ผมจะเก็บเบอร์ สองพัน สังเกตเห็นนะฮะเราจะสังเกตเห็นทันทีเลยว่าโคมจากที่มันขุ่นๆเมื่อกี้เริ่มมีความกระจ่างใสมากขึ้นนะครับนี่นะฮะ แถวๆนี้นะฮะผมจะขัดไปเรื่อยครับอ่ะทุกท่านก็สามารถทำเองได้เลยนะครับขัดแบบนี้นะฮะขัดไปอีกสักพักหนึ่งจนเราความรู้สึกว่าเออมันเริ่มใสได้ที่แล้วนะครับเราก็จะมาจบขั้นตอนการขัดกระดาษทรายกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราลงกระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้แห้งแล้วนะฮะมันเป็นฝ้าๆขาวๆแบบนี้เนาะนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะลบฝ้าขาวๆตัวนี้ออกไปครับเราจะใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่ายาขัดหยาบนะครับท่านสามารถ search ตามพวกช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าไปตามร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์ ทำการทำความสะอาดรถเนี่ยนะครับบอกว่าเอายาขัดหยาบกระป๋องหนึ่งนะครับเนี่ยไซส์เล็กๆกระป๋องแค่นี้นะครับราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับยาขัดหยาบนะฮะนี่นะอย่างนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ พวกพี่ๆเต็นท์รถหรือว่าอู่สีเนี่ยใช้ขัดรถกันเลยนะครับ นะครับอันนี้ถ้าเห็นแล้วนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์เห็นแล้วสปอนเซอร์เข้าได้นะครับมาโปรโมทพิเศษ <laughs> ยาขัดหยาบตัวนี้ครับเราจะเปิดมันออกมานะครับเนื้อครีมจะเป็นเนื้อครีมสีขาวละอาอ่าขาวละเอียดแบบโอ้โหอะไรติดลงไปด้วยเนี่ยใครเอาไปใช้แม่นะฮะเนื้อครีมขาวเขียวขาวเลยขาวละเอียดแบบนี้นะฮะนี่นะฮะอันนี้คือผงของยาขัดหยาบนะครับเราใช้ยาขัดหยาบตัวนี้นะครับป้ายลงไปให้ทั่วโคมไฟ นะครับแล้วก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับที่สะอาดแห้งนะครับ เช็ดขัดให้มันเงานั่นเองครับ หรือถ้าเกิดท่านใดมีเครื่องปัดนะครับก็สามารถที่จะ ทุ่นแรงได้ในการใช้เครื่องปัดนะครับแต่ว่า อันนี้เราทำเองง่ายๆนะครับที่บ้านเราก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นี่แหละครับค่อยๆขัดมันไปนะครับขั้นตอนการขัดกระดาษทรายเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีนะครับตัวนี้เนี่ยก็อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไงครับ นะเห็นไหมฮะมันจะเริ่มเงาแล้วเราใช้ผ้าแห้งลูบอีกชิ้นหนึ่งฟับ เงาแล้วเห็นไหมครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะขัดให้ทั่วโคมไฟแบบนี้แหละฮะเราใช้ด้านเปียกด้านเดิมนะครับขัดให้ทั่วโคมไฟไปเรื่อยแล้วก็ นะครับใช้ผ้าสะอาดเช็ดอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะ เงาใสเหมือนใหม่เลยทีเดียวนะครับทีนี้ปัญหาโคมไฟเหลืองก็จะหมดไปนะครับ เอาละครับนี่นะฮะก็เรียบร้อยนะครับหลังจากผม นะครับอยู่กับมันนะครับในการใช้น้ำยาขัดหยาบเนี่ยขัดเนี่ยประมาณสัก ห้านาทีนะครับแล้วก็หลังจากที่ลงไว้เสร็จปุ๊บก็ใช้ผ้าสะอาดเนี่ยขัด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 ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นะครับโคมไฟของเราก็กลับมาใสเหมือนเดิมแล้วนะครับเห็นไหมฮะสภาพนี่คือได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับความใสความคราบเหลืองนี่คือหายไปหมดแล้วนะฮะคราบเหลืองหายหมดแล้ว ตรงนี้ถ้าอยากให้มีความเงาเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านย้อนไปดู อี พี หนึ่งนะฮะผมจะมีน้ำยาเคลือบสีรถเนี่ยก็สามารถเอามาเคลือบได้นะฮะผมสามารถพูดพูดพูดได้เลยไหมฮะ นะฮะก็ใช้เป็นพวกคาโปกาน่าอะไรพวกนี้นะฮะมา ขัด เหมือนเหมือนรูปสีรถนะฮะเคลือบอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็น layer กันไว้สำหรับการทนแดดทนฝนนะครับแล้วก็ล้างรถทีไรก็เคลือบสีผิวรถปุ๊บก็มาเคลือบไฟหน้าเพิ่มเติมได้นะครับความใสความขาวแบบนี้นะครับก็จะคงอยู่กับรถท่านนะครับตรงนี้นะฮะนี่นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับทำได้เองง่ายๆที่บ้านนะครับลงทุนไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับแล้วก็ นะครับใช้ระยะเวลาเนี่ยแค่ไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับสำหรับโคมไฟของเรานะครับแล้วก็ทริคดีๆทริคเด็ดๆอื่นๆนะครับก็มาจะเจอกันได้ที่ zomzamm Channel นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ